นอกเหนือจากโครงการพัฒนาต้นแบบเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย Pre-Release Model แล้ว กรมราชทัณฑ์ยังมอบหมายให้เรือนจำทัณฑสถานทุกแห่งดำเนินการอบรมเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยผู้ต้องขังอย่างต่อเนื่อง กลุ่มเป้าหมายคือ ผู้ต้องขังที่กำหนดโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือนถึง หนึ่ง ปี โดยมีหลักสูตรให้เลือก สาม รูปแบบ ได้แก่ หลักสูตรระยะสั้น สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรระยะยาว หนึ่งร้อย ชั่วโมง หลักสูตรทางเลือกการเรียนรู้ผ่านสื่อไม่ต่ำกว่า สามสิบ ชั่วโมง อย่างไรก็ดี หลักสูตรเหล่านี้อาจยังไม่ครอบคลุมทักษะที่ผู้ต้องขังใกล้พ้นโทษจำเป็นต้องได้รับ นายกฤษณะทิพยจันทร์ ผู้บัญชาการเรือนจำกลางระยอง จึงเปรียบการปล่อยผู้พ้นโทษ โดยไม่ได้รับการเตรียมความพร้อม เหมือนการปล่อยเรือออกสู่ทะเลโดยไร้เข็มทิศ ซึ่งไม่ได้เพียงตัดโอกาสในการสร้างทักษะอาชีพ และเครือข่ายสนับสนุนเท่านั้น แต่ยังทิ้งภาระทั้งการเงินและความเครียดให้กับครอบครัว อีกทั้งทำให้กรมราชทัณฑ์ต้องแบกรับต้นทุนงบประมาณ และทรัพยากรบุคคลที่สูงขึ้น จากการดูแลผู้กระทำผิดซ้ำ จากความสำคัญดังกล่าว ผู้บัญชาการเรือนจำกลางระยอง จึงได้มอบนโยบายให้ฝ่ายการศึกษาและพัฒนาจิตใจ ร่วมกับฝ่ายควบคุมแดน สาม และฝ่ายควบคุมแดน เจ็ด จัดทำโครงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น โดยมุ่งเน้นผู้ต้องขังที่กำลังจะพ้นโทษในเดือนถัดไปทั้งหมด พร้อมกำหนดกรอบการฝึกอบรม จากงานวิจัย โปรแกรมการป้องกันการกระทำผิดซ้ำ ของผู้ต้องขังมิให้ก่ออาชญากรรมรุนแรง ปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดทำโดยสำนักงานวิจัยแห่งชาติ ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาออกแบบหลักสูตรเชิงลึก หลักสูตรประกอบด้วยการพัฒนาทักษะสำคัญ ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ร่างกาย สอง จิตใจ สาม ทักษะอาชีพ สี่ ครอบครัว ห้า สังคม จัดอบรมต่อเนื่องเป็นเวลา สิบหก วัน และเสริมด้วยหลักสูตรโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ จำนวน สิบสี่ วัน เพื่อให้ผู้ต้องขังได้เรียนรู้การเกษตรผสมผสานบนพื้นที่โคกหนองนา การจัดการน้ำตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และการบริหารทรัพยากรเศรษฐกิจครัวเรือน ตั้งแต่การปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ จนถึงการประเมินต้นทุนรายได้ เพื่อสร้างอาชีพอิสระหลังพ้นโทษอย่างมั่นคง หลังจากผู้ฝึกอบรมพ้นโทษ จะมีการติดตามผลและให้ความช่วยเหลือ ผ่านศูนย์ประสานงานและส่งเสริมการมีงานทำเรือนจำกลางระยอง ผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนเมษายน มีผู้ผ่านการฝึกอบรมทั้งสิ้น สี่ร้อยสาม คน และมีผู้ต้องขังกลับมากระทำผิดซ้ำเพียง หก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดสี่แปด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพของโครงการ ในการลดอัตราการกระทำผิดซ้ำ และส่งเสริมการคืนคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืน